ถุงพลาสติก สิ่งประดิษฐ์สุดวิเศษ น้ำหนักเบาใช้งานสะดวกสารพัดประโยชน์ ทั่วโลกมีการใช้ถุงพลาสติก 5 แสนล้านถึงล้านล้านใบต่อปี หรือทุกๆ 1 นาทีจะมีการใช้ถุงพลาสติกอย่างน้อย 1 ล้านใบ ถุงพลาสติกมีอายุการใช้งานที่แสนสั้น เพียงแค่คิดที่จะใช้ มันก็พร้อมที่จะกลายเป็นขยะได้ทันที ใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถผลิตถุงพลาสติกได้1ใบ เทียบให้ชัดก็คือ พลังงานที่ใช้ผลิตถุงพลาสติก 8.7 ใบ สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำมันให้รถวิ่งได้ไกลถึง 1 กิโลเมตร แต่รู้หรือไม่ถุงพลาสติก 1 ใบที่เห็นอยู่นี้ ใช้ระยะเวลา 450 ปีกว่าจะย่อยสลายได้ แม้กระทั่งถุงพลาสติกรุ่นแรกที่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาตั้งแต่ปี 1960 ตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกนานกว่าที่จะย่อยสลายจนหมด ถุงพลาสติกเป็นที่นิยมใช้กันอย่างมากทั่วโลกทำให้เกิดการสะสมของขยะถุงพลาสติก เชื่อหรือไม่ว่าเมื่อเฉลี่ยแล้ว พื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร จะมีขยะถุงพลาสติกอยู่ถึง 46,000 ชิ้นเลยทีเดียว ลองคิดดูสิว่า โลกสีฟ้าใบกลมๆของเรา มีพื้นที่ 510 ล้านตารางกิโลเมตร จะมีจำนวนถุงพลาสติกมากมายขนาดไหน ถ้าหยิบเอาถุงขยะพลาสติกมาเรียงต่อกันแล้วก็ จะได้ระยะทางเท่ากับจากโลกไปกลับดวงจันทร์ได้ถึง 7 รอบ อีกทั้งประเทศไทยมีพื้นที่เพียง 500,000 กว่าตารางกิโลเมตร คิดดูว่าเราจะมีพื้นที่รองรับถุงพลาสติกได้อีกกี่ปี ปริมาณขยะถุงพลาสติกที่มากขนาดนี้ย่อมส่งผลเสียและผลกระทบเป็นที่แน่นอน ในแต่ละปีขยะถุงพลาสติกที่ลอยอยู่กลางทะเล ได้ฆ่าชีวิตเต่าและสัตว์น้ำจำนวนมากจากการกินถุงพลาสติกนี้เข้าไป เพราะเข้าใจว่าเป็นอาหารหรือแมงกะพรุน และขยะถุงพลาสติกที่ใช้แล้วพวกนี้ทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย อีกทั้งทำให้เกิดการเสื่อมโทรมของดิน รวมทั้งคุณภาพของแหล่งน้ำเสียหายเป็นอันตรายทั้งต่อสิ่งมีชีวิตบนบกและในน้ำ เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ เป็นต้นเหตุของการเพาะพันธุ์และแพร่กระจายของพาหะนำโรคและการแพร่ระบาดของโรคร้ายหลายชนิด และหากถุงพลาสติกเหล่านี้ถูกกำจัดโดยการเผา สิ่งที่จะตามมาก็คือปัญหาก๊าซเรือนกระจก และขยะถุงพลาสติกที่ถูกทิ้งเกลื่อนกลาด เพราะความมักง่ายของผู้ใช้ ยังจะก่อให้เกิดการอุดตันในท่อระบายน้ำส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังได้อีกด้วย ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นจากถุงพลาสติกเพียงเท่านั้นเอง พวกเราทุกคนสามารถช่วยกันป้องกันและลดปัญหาเหล่านี้ได้ โดยใช้วัสดุอื่นที่สามารถย่อยสลายได้ง่าย เช่น ตะกร้า ถุงผ้า ในการจับจ่ายใช้สอย เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกที่อาจก่อให้เกิดปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญควรแยกขยะก่อนทิ้งให้ถูกประเภท พร้อมทั้งทิ้งให้ถูกที่ เพื่อให้ขยะเหล่านี้ถูกนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกของเรา